กระเป๋าเดินทางเราล้อแตกนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ เราเพิ่งเห็นนะ เราก็เลยซื้อเอ่อล้อมาใหม่นะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย เราจะต้องทำการเอาล้อเดิมที่มันแตกเนี่ยออกนะคะ สี่ล้อเลยนะ จะซื้อใบใหม่ก็แพงอยู่หน้ากระเป๋านะคะ แล้วเราชอบสีนี้ด้วยนะอ่ะโอเค อันนี้คืออันที่เราตัดลองตัดออกไปแล้วนะ ตะไบเลื่อยออกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกัน ต่อไปเราก็คือขั้นตอนการตะไบนะคะ เราจะตะไบล้อข้างๆเนี่ย ให้มันขาดออกนะ ต้องให้มันขาดออก โอเค นี่เราตะไบ เออเลื่อยแกนมันขาดแล้วนะ เอาแกนมันออกนะคะ โอเคขาดแล้ว นี่นะคะ ล้อหลุดแล้วนะ เห็นไหม ก็อีกข้างหนึ่งก็เอาออก โอเค นี่ก็คือล้อที่เราซื้อมาใหม่นะ เพื่อเปลี่ยนนะคะ นี่ นี่เลยล้อ มันก็จะมีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันต่อเลย อ่ะ ใส่ล้อไปนะครับ ใส่แกน ก็ใส่เกลียวอีกข้าง อืมให้แน่นนะ โอเค เสร็จอีกหนึ่งล้อนะฮะ เสร็จแล้วฮะ นี่เราได้กระเป๋าล้อใหม่แล้วนะ เออ ใช้ได้ สี่ล้อแหละ นี่ล้อใหม่ฮะ หมุนดี เยี่ยม เสร็จแล้วล้อแตกๆกลายเป็นล้อใหม่ โอเคครับ